สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อมแซม นะครับหลังคาให้ลูกค้านะครับพอดีหลังคาลูกค้าแตกนะครับเรามาแก้ไขงานให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ
มาซ่อมที่เดิมนะครับ ที่แจ้งลูกค้าไว้นะครับว่า หลังคา กระเบื้องแตก วันนี้ มา ทำการ แก้ไขให้ลูกค้านะครับ โอเค โอเคนะครับจุดนี้คือจุดเกิดเหตุไม่แน่ใจว่าแตกกี่แผ่นนะครับแต่ดูแล้วน่าจะ ไม่ได้บากกระเบื้องนะครับ ก็ เดี๋ยว ต้องไปวัดดวงข้างบนอีกทีนะฮะ ตรงนี้มาก่อนนะครับ โอเคครับ มาตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปหา ที่ด้านบน สาเหตุที่แตกน่าจะเกิดจากการงัดนะครับ เพราะว่า แอลฟิตตรงนี้ เห็นไหมครับ ส่วนที่แตกแตกข้างบน ตอนติดตั้งน่าจะไม่ได้ถอดกระเบื้องนะครับจากการคาดการณ์ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปถอด เริ่มจากถอดแผ่นข้างบนนี้นะครับ โอเคครับ มาเรียบร้อย เริ่มงานได้ อ่ะนี่ไม้ ไม้กายสิทธิ์ โอเคครับ ถอดแผ่นที่ หนึ่งสองสามสี่ ถอดแผ่นที่สี่ออก นะครับ ดีเลย อยู่ตรงกลางพอดีนะฮะ อ่ะนนท์ลงไปจับแผ่น ถอดแผ่น ออกแล้วนะครับ มาดูรอยกัน ดูนะครับ ด้วยความที่ว่าแอลฟีดมัน มันค้ำนะครับมันก็จะอ้า โอเคครับมาดูแผ่นที่แตกกันนะครับ แผ่นที่แตกนะครับไม้โผล่ขึ้นมา นี่คือบริเวณที่น้ำรั่วเข้าไปในบ้านนะครับ จริงๆแล้วมันก็ยังไม่เสื่อมสภาพนะครับ แต่มันรั่วได้มันเข้าไปได้ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เป็นบริเวณที่จะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ตรงบริเวณที่แทง ที่แหย่ไม้กายสิทธิ์ออกมานะครับ ดูที่แตกครับเข้ามาดูกันใกล้ๆนี่ ตรงนี้นะครับ มัน เนี่ย ตรงนี้เลย อันนี้คือก่อนทำนะครับ โอเคครับ โอเคครับอันนี้เป็นกระเบื้อง ที่แตกนะครับ ถอดออกมาให้แล้วนะครับ โอเคครับทีมงาน รับหน่อย แบบนี้นะนี่นะครับ รูที่แตก นี่เป็นกระเบื้องใหม่นะครับเดี๋ยวกำลังจะใส่กลับเข้าไปนะครับ กำลังจะใส่นะเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กระเบื้องข้างบนแตก แตกไปด้วยนะฮะ งานเข้าใหญ่เลย อันนี้เดี๋ยวต้องหากระเบื้องมาแปะสองแผ่นนะครับ มาแก้ไขกันใหม่ นะครับ แอลฟีดมันยาวประมาณสิบเจ็ดเซนนะครับ นี่นะเอาเลย ลงมือ นี่นะครับ มันจะเพเยออยู่ มันเพเยออยู่แค่ประมาณ นะวัดให้ดู เราเอาตรงแนวที่มันไม่นาบนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณเก้าเซนครึ่ง แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะครับ เก้าเซนครึ่ง พอดี แนวเนี้ยแหละโอเคสวยเลยนะ โอเคครับ อันนี้กระเบื้องที่ได้มาก็ เอามาใส่ให้ลูกค้าแล้วนะครับ นี่นะครับก็บาก นะครับ เจียแต่งนะครับ เรียบร้อยครับ คนละสีนะฮะ ดูดีเชียว โอเคนะครับ นี่ก็ ทาลูกซิลนะครับโปรเทคอีกหนึ่งชั้นนะครับหนึ่งขั้นตอน ป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึมอีกครั้งนะครับที่บริเวณนี้นะครับ ด้านล่างเป็น ห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ทั้งหมดสามแถวนะครับ รวมถึงกระเบื้องที่ซ่อมใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เราก็ โบกรูปซิลนะฮะไม่ใช่ทา แถวบ้านเรียกโบกนะ ประมาณครึ่งเซน <laughs> ทาเป็นแป้งพับเลยนะฮะโบกกันซะหนา โอเคนะครับ ก็ มั่นใจได้นะครับ ว่าน้ำไม่รั่วแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ เห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เก็บของ ทำความสะอาดพื้นที่นะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ